สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ Robinhood นะครับ แอป Robinhood ในการสั่ง อาหาร แต่อาหารเคยทำมาให้ดูแล้ว อันนี้จะสั่งไปซื้อของสดที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาที่เมนตัวของแอป Robinhood นะครับ แล้วมาที่แท็บตรงนี้ครับ ตรงกลางเห็นไหมเอ่ย นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมาเจอคำว่า เนี่ยครับ พาณิชย์ลดราคานะครับ ตัวของ DIT ตัวนี้ครับ จิ้มเข้าไป พาณิชย์ลดราคานะครับ ช่วยประชาชนเรื่องค่าส่งนะครับ อันนี้สั่งอาหารจากไม่ใช่สั่งอาหาร เรียกว่าสั่งของสดจากตลาดนะครับ โดยการที่เราไม่ต้องไปไหน นะครับ ให้เราเลื่อนมา อันนี้จะอยู่ที่ 1-30 มิถุนายนนะครับ 2 กิโลเมตรแรก เพียง 29 บาทในช่วงเวลาเร่งด่วน เห็นไหมครับ แล้วก็ ในช่วงนอกเวลาเร่งด่วนจะอยู่ที่ 2 กิโลแรก 9 บาทนะครับ นอกจากนั้นยังมีกลุ่มร้านค้าลดกระหน่ำ ที่พร้อมใจลด มอบส่วนลดนะครับ ค่าส่งให้ลูกค้าอีก 3-35% นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านค้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้ครับเสนีฟู้ดมาร์เก็ตนะครับ ตลาดถนอมมิตร นะครับ ตลาดมีนบุรี ตลาดบางใหญ่ ตลาดยิ่งเจริญนะครับ ที่อยู่สะพานใหม่ ยิ่งเจริญยิ่งสุข ยิ่งเจริญของสดนะครับ ต่างกัน ยิ่งเจริญยิ่งสุขนี่น่าจะเป็นตัวของกับข้าวนะครับ อินเตอร์มาร์เก็ตนะครับ ตลาดนครหลวง อ่อนนุชโซนใต้ ตลาดนัตพรรัตพรนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ตลาด ยิ่งเจริญบ้านผมเองนะครับ ของสดลองจิ้มเข้าไปดู นะครับ อันนี้มันปิดอยู่นะครับ มันจะเปิดอยู่ เดี๋ยวเราดูว่าเขาเปิดกี่โมง เปิดตั้งแต่8โมงถึงบ่าย2เท่านั้นเองนะครับ ในช่วงเวลา จริงๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คนมาตลาดเยอะนะ ถ้าไม่ใช่โควิด -19 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนมาตลาดเยอะมาก นะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ย ช่วงเสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นตลาดจะแน่น จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็น ช่วงสายๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าของราคาของเนี่ย ถ้าคนเคยจ่ายตลาดก็จะพอคุ้นราคาอยู่นะครับ เช่นอกไก่ 1 กิโลนะครับ 70 ใช่เลยประมาณนี้ผมจำได้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่เป็นพวก ไข่สดมีไหม เป็นแผงก็มีนะครับ เบอร์ 0 30 ฟอง 150 อันนี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่ นะครับ ไซส์บิ๊กเบิ่มนะครับ เนื้อสองหมูสด เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูเช่น 3 ชั้น หมัก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู มาดูพวก เดี๋ยวก่อนนะ ราคาใกล้เคียงครับ คือราคาไม่ได้ต่างกันเลย ที่เราต้องออกไปซื้อเอง ราคาใกล้เคียงนะครับ โอเค เมื่อเราสมมุติว่าเอาออกไปแล้ว ถ้าเราต้องการใช่ไหม ถ้าต้องการเดี๋ยวมันมีตลาดไหนที่มันเปิด 24 ชั่วโมงมา มันกดไม่ได้เลยสักตัว อันนี้ก็พูดง่ายๆว่าให้เข้าตรงนี้ถ้าคุณ สั่งของสดนะครับ สั่งไม่ได้เลยเป็นกรรม มาแล้ว นะครับ โอเค เมื่อคุณสั่งสมมุติว่า เมื่อคุณจะสั่งดีกว่า ผมไปเทส เช่น อันนี้ร้านที่สั่งได้ สมมติว่าคุณเลือกแล้วใช่ไหม เหมือนกันเมนูไม่ต่างกันนะครับ จิ้ม นะครับ เลือก จิ้ม เลือกของไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อคุณถึงหน้านี้ปุ๊บเมื่อจะบอกว่ารายการอาหารรวมเท่านี้ ค่าจัดส่งเท่านี้บาทนะครับ 40 บาท ขั้นแรกที่คุณเข้าแอปมาเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ จิ้มเข้าไปก่อน นะครับ แล้วเรากดยืนยัน1ครั้ง ให้ตัวของที่อยู่จัดส่ง กับไอ จุดสีม่วงๆเห็นไหม กับตรงเนี้ยมันตรงกัน จุดที่เรายืน ถ้าไม่ตรงให้เรากดตรงนี้ครับ นะครับ คุณป้าคุณลุงนะครับ กดตรงนี้1ครั้งปุ๊บ มันก็จะเด้งมาอยู่ที่เรายืนอยู่นะครับ หรือต้องการเลื่อนมาหน้าหมู่บ้านนิดนึง หรือเลื่อนมาริมให้มันติดริมถนนนิดนึง เพราะว่าบางทีอาจจะไปอิงกับท้ายซอยอยู่นะกด ยืนยัน เสร็จแล้วเราเข้ามาสู่หน้านี้ นะครับ ต้องการหมายเหตุถึงอะไรคนขับบ้าง ก็หมายเหตุไปจุดๆนะครับ ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นคนขับก็จะเห็น เรียบร้อย เราก็กดชำระเงิน เด้งปึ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 ้ง คนขับรับออเดอร์ปุ๊บ เราก็รอของจากคนขับได้เลย โดยการไม่ต้องจ่ายเงินสดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการใช้งานแอป Robinhood ในการสั่งของสดจากตลาดที่ร่วมรายการมีบอกเท่าที่แจ้งไปนะครับ ในอนาคตก็จะมีเปิดเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง Admin TV ด้วยครับ สวัสดีครับ